สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการใช้งานตัวแอป ไอบิสเพนท์ X นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ใช้ในการออกแบบแล้วก็ทำโฆษณาได้นะฮะซึ่งแอปนี้นะครับก็ประโยชน์ใช้งานก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับซึ่งแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับพิมพ์คำว่า ไอบิสเพนท์ X นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับข้างในกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวอย่างนะครับที่เขาใช้ ไว้ให้เราดูนะครับว่าตัวแอปนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับผลงานนะครับเช่นการวาดรูปนะครับแอปนี้จะเหมาะสำหรับการวาดรูปนะครับแล้วก็การแก้ไขก็สามารถทำได้นะฮะ การออกแบบก็ถือว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างที่จะ เปิดในการแก้ไขอย่างอิสระเลยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็จะมีในส่วนของแกลเลอรี่ของฉันนะครับตรงนี้ก็เราจะเข้าไปใช้งานตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลงานนะครับที่เขาเอาไว้โชว์นอกจากตรงนี้ แล้วก็ในส่วนแกลเลอรี่ออนไลน์นะครับก็ เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับเราจะใช้ตรงนี้นะครับ ตรงแกลเลอรี่ของฉันนะครับเราก็เปิดเข้ามาเลยครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาหน้านี้นะครับเราก็จะเจอนะฮะผลงานต่างๆที่เราเคยทำนะครับสำหรับใครที่ใช้ แอปครั้งแรกนะครับอาจจะไม่มีนะตรงนี้นะครับ ซึ่ง ผลงานตรงนี้นะครับมันเป็นผลงานเก่าที่เราทำแล้วสามารถนำมาแก้ไขได้นะครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะทำการนิวงานใหม่หรือว่าเปิดงานใหม่นะครับให้เรามาดูด้านล่างนะครับเราจะเห็นว่า ด้านล่างนะครับทางด้านซ้ายนะครับ จะเห็นคำว่ามีเครื่องหมายบวกนะครับเราก็แตะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกครับ จากนั้นเราก็สามารถกำหนดขนาดของงานได้ซึ่งตรงนี้ผมขออธิบายแยกทีละส่วนนะครับ จากด้านบนนะครับก็คือที่เป็นรูปกล้องตรงนี้นำรูปภาพก็คือเราสามารถเอารูปภาพนะครับที่เราถ่ายแล้วนะครับในเครื่องของเราเนี่ยเข้ามาใช้งานได้เลยซึ่งขนาดนะครับก็จะเป็นขนาดตามต้นฉบับของรูปภาพที่นำเข้ามานะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการกำหนดไซส์งานกำหนดขนาดนะครับเราก็กำหนดที่ตรงนี้นะครับกำหนดได้หมดเลยนะทุกอัตราไซส์นะครับ เพื่อความใช้งานที่เหมาะสมกับแพลตฟอร์มต่างๆและตรงนี้นะครับก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะครับที่เขากำหนดมาให้นะครับตรงนี้ ถ้าหากเราจำเป็นต้องใช้งานนะครับที่เหมาะสมแล้วก็เลือกใช้งานได้เลยครับ และก็จะมีขนาดหลายๆขนาดนะครับที่ เราสามารถหยิบยกมาใช้งานได้นะครับก็ รวมถึงขนาด A4 ด้วยนะครับที่เราสามารถกำหนดความละเอียดและก็ขนาดของงานได้นะครับ ในที่นี้นะครับส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็คือจะเป็นตรงนี้นะฮะเพราะว่า เราสามารถกำหนดขนาด ไซส์งานที่เราต้องการได้ เพราะว่าเราทำงานเพื่อนำไปโปรโมทหรือว่าเผยแพร่บนสื่อออนไลน์ ซึ่งมันก็จะมีขนาดที่แพลตฟอร์มออนไลน์แต่ละที่นะครับกำหนดไว้อย่างเช่น อันนี้ก็คืออัตราส่วน1:1นะครับสเกลที่เป็น1:1ก็จะเป็นที่ความละเอียดสูงหน่อยนะครับ เพื่อทำให้ภาพที่เราไปโปรโมทหรือเผยแพร่นะครับ ให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ 1080 พิกเซลคูณ 1080 พิกเซลได้หมดเลยนะครับ อาจจะเป็น 600คูณ600 ก็ได้นะครับ ก็เป็นอัตราส่วน1:1เหมือนกันนะครับ หรืออีกอัตราส่วนหนึ่งก็คือนะครับผมก็จะแนะนำนะแตะตรงนี้เข้าไปครับ แล้วก็ลบนะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วน4:5 ซึ่งมันจะทำให้เวลาเราไปโปรโมทบนแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ หรือว่า Meta มันก็จะทำให้ได้ขนาดพอดีครบนะฮะทุกส่วนมองเห็นทุกส่วนนะครับ ก็จะเป็นนะครับ 1350 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราตรงนี้ นี่คือขนาดไซส์ตัวอย่างที่เขานะฮะกำหนดให้เรานะครับ โอเค ผมจะกำหนดไซส์งานขนาดนี้นะครับ ก็กดให้เลยครับ โอเคนะฮะ กดตรงนี้ครับ ปุ๊บ เราก็จะได้นะครับขนาดไซส์งานที่เราต้องการแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเครื่องมือนะมันมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องมือตรงนี้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะทำงานสัมพันธ์กับเครื่องมือที่เราเลือกนะครับ ตอนนี้เราเลือกเป็นแปรงหรือเป็นพู่กันอย่างนี้นะครับ เครื่องมือก็จะขึ้นมา support นะครับ แต่ถ้าหากเราเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเปลี่ยนเครื่องมือเป็น เครื่องมือตรงนี้นะครับ เป็นคทาวิเศษอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ สมมติว่าเราเปลี่ยนเป็นยางลบนะครับ เครื่องมือตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ หรือเราเปลี่ยนเป็น ตัว T เพื่อใช้พิมพ์นะฮะ เครื่องมือก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก่อนอื่นที่เรานะครับจะเริ่มทำการ สร้างผลงานเมื่อเราได้ขนาดผลงาน ขนาดไซส์งานขนาดผลงานที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรปรับขนาดให้มันเล็กลงนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ครับซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับมันชิดกันเกินไป เวลาที่เราวางชิ้นงานนะครับ มันอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นภาพโดยละเอียดนะครับ ให้เรานะฮะใช้2มือนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับทำการขยับมันลงครับ ซึ่งข้อดีของตัวแอปนี้นะครับ เราสามารถ ย่อขยายได้นะครับ ตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยครับ ซึ่งมันไม่ได้ fix ไง ถ้าหากมัน fix นะครับว่าสามารถ โชว์สเกลนะครับ หรือแสดงผลหน้าจอได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีส่วนที่ทำให้เรา ทำงานได้ยากนะครับ กับ ตรงบริเวณที่ต้องการรายละเอียดนะครับ แต่ถ้าหากเราสามารถขยายนะครับ ตรงนี้ได้โอเคเลยนะฮะ เราสามารถทำงานที่ความละเอียดเท่าไหร่ก็ได้ เล็กขนาดไหนก็ได้ หรือว่าจะซูมขนาดไหนก็ได้นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็จะทำการปรับให้มันเล็กลงนิดนึงนะครับ ให้มันมีพื้นที่ตรงนี้ ให้เราเห็นว่าเวลาที่เราเอาภาพเอาข้อความหรือเอาอะไรมาวางครับ มันจะได้ อยู่ในอัตราส่วนที่มองเห็นได้นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะมาดูว่าเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าหากนะฮะเราต้องการเพิ่มชิ้นงานเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะฮะให้เรามานะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงเลขหนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่า layer นะครับ เราแตะเข้าไปเลยครับ ซึ่งมันก็จะโชว์นะครับ layer ตรงนี้เรา เพิ่มได้นะครับในปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ เปิดให้เราใช้งานได้หลากหลายนะฮะ เราสามารถเพิ่มรูปภาพได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะเพิ่มที่ layer ไหนก็ได้นะครับ แตะตรงนี้แตะตรงนี้นะฮะ กดที่รูปภาพครับนะครับเขาก็จะลิงก์นะฮะ ลิงก์ให้เรามาอยู่ที่ในเครื่องของเรานะครับเราก็ไปที่แกลเลอรี่ครับ แล้วก็ไปที่รูปภาพที่เราต้องการนะฮะในที่นี้ผมเอารูปภาพที่เราดาวน์โหลดมายกตัวอย่างนะครับ เช่นตัวนี้นะฮะโอเคนะครับ เมื่อเรานำรูปภาพเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นขนาดต้นฉบับนะฮะซึ่งเราสามารถทำการเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายหรือว่าขยายย่อได้ โดยที่เรานะฮะทำการใช้นิ้วนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ ขยายอย่างนี้นะครับ ย่ออย่างนี้นะครับ แล้วเราก็นะครับอย่าเพิ่งวางนะครับ เราก็สามารถขยับซ้ายขยับขวาเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนบนเลื่อนล่างได้นะฮะเห็นไหมครับ ในตำแหน่งที่เราต้องการโอเคครับ พอได้ พื้นที่นะครับที่เราต้องการวางแล้วนะครับ เราก็วางจากนั้นเราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เราก็แค่แตะเครื่องหมายถูกครับปุ๊บเห็นไหมครับ พอเขาถามแบบนี้นะครับให้เราตอบยกเลิกนะครับ ถ้าเราตอบโอเคนะครับสีมันจะเพี้ยนนะฮะถ้าเรากดยกเลิกครับโอเค ทุกครั้งที่เรา ต้องการยืนยันคำสั่งเขาจะถามนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะที่เหลือเราก็ใส่ข้อความนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับกันอีกในคลิปต่อไปสำหรับการจัดวางแล้วก็การใช้เครื่องมือนะครับ คลิปนี้พอประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ